ดีครับวัน นี้นะครับหนุน
Did you get ready in the dark or something?
Channel ก็ มีอีกแบงค์หนึ่งนะครับ
'Cause you look like a beautiful nightmare.
ก็เป็นแบงค์เก่านะครับ รุ่นที่ร9ยัง ทรงเป็นหนุ่มอยู่นะครับ
Don't you know?
ก็ได้นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกัน รุ่นแบงค์1บาทเนี่ยครับเป็นรุ่น ที่6นะครับของร9นะครับ ก็เป็นอีกแบงค์หนึ่งที่ ยังไม่เคยรีวิวและอีกอย่างหนึ่งก็ ยอมรับว่าค่อนข้างหายากมากๆนะครับ ก็ได้นำมารีวิวกับพี่ๆน้องๆได้ชมข้อมูลกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของแบงค์นี้นะครับว่า
Don't judge me.
รูปแบบของแบงค์นะครับ ในลักษณะของ แบงค์จะเป็นในรูปแบบในลักษณะไหนนะครับ
I just wish he knew.
ครับแบงค์1บาทนะครับ
Let's just laugh.
ด้านบนนะครับ ตรงกลางนะครับ ก็จะมี รูปตาคุดนะครับ จะเป็นออก สีเขียวเข้มๆหน่อยนะครับ ถ้าตามที่ผมดูตามแบงค์นะครับ ด้านบนนี้ อยู่มุมด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ ก็จะเป็น เลข number นะครับ ของธนบัตรนะครับ ก็จะเป็น เลขอาราบิกกับเลขไทยนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ ถัดลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นธนบัตรที่ สามารถ ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ ถัดลงมาด้านล่างตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็น ตัวหนังสือนะครับคำว่า1บาท ของไทยนะครับ เป็นตัวหนังสือไทยนะครับ ถัดลงมา ด้านล่างสุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นวัดนะครับ ตั้งแต่ สมัยก่อนนะครับ ก็จะเป็นวัด
I think they're really cool.
พระสมุทร เจดีย์นะครับ วัดปากน้ำนะครับ ที่เราเรียกกันว่าวัด ปากน้ำ นะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
Yeah, that's what I said.
อันนี้ ที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ แต่ก่อนเนี้ย
You got it.
จะสร้างอยู่ ตรง กลางแม่น้ำนะครับ ก็เป็นทะเลนะครับ จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ครับทีนี้เรามา ดูถัดลงมาตรงนี้ก็ จะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับ ก็จะเป็นคุณสุนทรนะครับ หงส์ดารมนะครับ อันนี้ก็คือเป็น เกี่ยวกับกระทรวงการคลังนะครับลายเซ็นนี้นะครับ ทีนี้ เรามาดูมุมด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นนายหลวงร9นะครับ ตั้งแต่ทรงเป็นหนุ่มเลยนะครับ ก็จะมี รูปลักษณ์ในลักษณะนี้นะครับ มาอีกมุมหนึ่งนะครับ มุม ตรงมุมด้านข้างเนี่ย ถัดลงมาตรงซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นเลข1อาราบิกนะครับ ถัดไปทางด้านบนนะครับ ตรงด้านบนนั้นจะเป็นเลข1ไทยนะครับ ทางนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของรูปสามเศียรนะครับ หรือว่าช้างสามเศียรนะครับ ที่อยู่ในธนบัตร1บาทนะครับ ครับทีนี้เราไปดูด้านหลังกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ กลับไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับ ตรงกลางนี่นะครับ ก็จะเป็นทำเนียบขาวนะครับ มาณปัจจุบันนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วนะครับท่านี้ก็คือ เป็นในรูปลักษณะถ้าบอกว่าสวยงามก็สวยงามนะครับในสมัยก่อนๆเนาะก็เป็น ในรูปแบบของ ต่างประเทศ เหมือนกับทางฝรั่งเศสอะไรประมาณนั้นนะครับ ครับ ด้านบนนะครับมุมซ้ายมือนะครับก็จะมีเลขหนึ่งไทยนะครับ แต่ถ้าเป็นมุมด้าน ขวามือนี้ก็จะเป็นเลขหนึ่งอาราบิกนะครับ อันนี้คือเป็น แบงค์1บาทนะครับแบงค์รุ่นเก่าๆของนะครับ 2501 นะครับ
Did you get red in the dark or something? 'Cause you look like
อันนี้นะครับที่ผลิตออกมา ใช้งานนะครับก็ มันเป็นวันที่ประกาศใช้ด้วยนะครับก็เป็นวันที่27 สิงหาคมปีพ.ศ. 2501 นะครับ ขนาดความกว้างความยาวของธนบัตรนี้นะครับ ด้านความกว้างนะครับจากมุมนี้มานี่นะครับ ก็จะอยู่ที่ 6.5 เซนนะครับ ความยาวนะครับจากนี่มานี่นะครับ ก็จะอยู่ที่ 12.7 เซนนะครับ
Don't judge me. I just wish you knew.
อันนี้เป็น แบงค์1บาทนะครับที่หายากก็นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกัน นะครับ
That's just like you.
ครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของราคานะครับ ว่าแบงค์นี้จะมีราคาที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าดูตาม เพจการซื้อขายกันนี้ก็ ราคา ก็ไม่ใช่ว่าจะสูงนะครับของรุ่นนี้นะครับ ก็จะอยู่หลัก700กว่าบาทนะครับ ต่ำสุดก็ประมาณหลัก400นะครับ สำหรับแบงค์ รุ่นนี้นะครับ ของรุ่นที่6นี้นะครับ แบงค์1บาทนะครับ ก็จะมีราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับก็ เป็นข้อมูลดีๆนะครับที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับกับ แบงค์1บาทของร9นะครับ ครับฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นำเหรียญหรือว่าแบงค์ หรือข้อมูลดีๆมาให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับสวัสดีครับ